ดร.ตุ๊กอายุมากพอควรแล้วเธอไม่อยากดีอยากได้อะไรในชีวิตแล้วเธอเก็บตัวอยู่กับเด็กรุ่นแล้วรุ่นเล่าในป่าของธรรมะที่วัดวะภูแก้วตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา หลายคนอาจยังไม่คุ้นเคยกับวัดนี้ ไปไม่ยากครับบนเส้นทางถนนมิตรภาพจากกรุงเทพไปนครราชสีมาหรือโคราชต้องผ่านทางแยกเข้าไปวัดของเธอ วัดอยู่ใกล้กับเขาเยเที่ยงที่หลายคนรู้จักชื่อเสียงเมื่อไม่นานมานี้ เลยเขาเยเที่ยงออกไปหน่อยก็จะเป็นลำตะคอง เลยไปอีกนิดจะเห็นทางต่างระดับแยกไปอำเภอปักธงชัยและโชคชัยเข้าถนนซ้ายเส้นนั้นเลยตรงไปเรื่อยๆประมาณไม่ถึง10 กิโลเมตรก็ถึงทางแยกมะเกลือใหม่เลี้ยวกลับหรือยูเทิร์นเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าไปน้ำตกวะภูแก้วและวัดวะภูแก้ว วิ่งตรงไปเรื่อยๆประมาณ12 กิโลเมตรก่อนถึงน้ำตกวะภูแก้วแล้ว2 กิโลทางซ้ายมือก็เป็นวัดวะภูแก้ว เมื่อเข้าไปในวัดจะเห็นศาลาใหญ่อันเป็นศาลาปฏิบัติธรรมจุคนได้หลายร้อย นี่คือส่วนหนึ่งของวัดวะภูแก้วของหลวงพ่อพุทธานิโย ผู้ได้เมตตาทิ้งมรดกโครงการอบรมพัฒนาจิตเยาวชนภาคอีสานไว้ให้ดร.ตุ๊กและคณะสานต่อความตั้งใจของท่านที่จะเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีศีลสมาธิและปัญญานำทางชีวิต นอกจากเพื่อปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อพุธแล้วด้วยแรงใจที่แข็งแกร่งและด้วยแรงศรัทธาต่อพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัว ดร.ตุ๊กได้ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อถวายงานให้กับองค์หลวงตา ไม่ว่าเป็นงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับองค์หลวงตาดร.ตุ๊กเป็นต้องออกเดินหน้าทุ่มทั้งตัวและใจไม่มีวันหมดให้งานสำเร็จดังใจปรารถนาเพื่อสร้างบุญบารมีร่วมกับองค์ท่าน เธอเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยความรู้มีความมุ่งมั่นที่จะสานต่องานของหลวงพ่อพุธผู้เป็นเสมือนบิดาทางธรรมองค์หนึ่งของเธอให้ดำเนินต่อไปให้ได้ ดร.ตุ๊กเป็นผู้ริเริ่มโครงการอบรมพัฒนาจิตเยาวชนนี้โดยความเมตตาอุปการะและแนะนำชี้ทางจากหลวงพ่อพุธตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ทีมทำงานมีอยู่จำนวนไม่มากนักต่างมีงานจนล้นมือ การอบรมเด็กนักเรียนมี2หลักสูตรหลักสูตรเด็กเล็กชั้นป.4 ถึงม.1 ใช้เวลา3วันส่วนเด็กโตชั้นม.2 ถึงอุดมศึกษาใช้เวลา5วัน ตลอดระยะ10เดือนที่เปิดภาคเรียนมีเด็กเข้าอบรมรุ่นละประมาณ380คนมีทั้งภาคทฤษฎีที่มีการบรรยายธรรมะเป็นระยะและภาคปฏิบัติที่ให้เด็กได้ถือศีลทำวัดเช้าเย็นเดินจงกรมนั่งสมาธิ ในตอนเย็นมีชั่วโมงแลกเปลี่ยนประสบการณ์และทำข้อวัดต่อ ก่อนนอนสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลและสำรวจศีล สิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่การอบรมจะจบสิ้นลงดร.ตุ๊กให้เด็กๆได้ทำความสงบระลึกถึงพระคุณของพ่อและแม่ผู้ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดเป็นผู้มีอุปการะคุณให้ลูกๆได้พิจารณาดูว่าพ่อแม่มุ่งหวังอะไรกับลูกๆให้เด็กๆได้พิจารณาถึงการเกิดแก่เจ็บและตายความไม่ประมาทให้รู้จักตอบแทนพระคุณพ่อแม่ตามกำลังความสามารถด้วยการประกอบแต่กรรมดีมีจิตใจอยู่ในศีลธรรมจากนั้นให้สำรวจตัวเองให้รู้จักตนเองและทำสัญญาใจเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งสัจจะอธิษฐานเพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองและมอบสัญญาใจนี้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองและครูอาจารย์ โครงการอบรมพัฒนาจิตที่ดร.ตุ๊กทำอยู่นี้ต้องใช้กำลังเงินในการบริหารจัดการ เด็กแต่ละรุ่นที่มาเข้าอบรมในแต่ละสัปดาห์มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก พ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ด้อยฐานะทางเศรษฐกิจเธอจึงต้องบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการด้วยตัวเองโดยอาศัยเงินบริจาคและดอกผลจากมูลนิธิสายทานธรรมที่ตั้งถวายบูชาคุณหลวงพ่อพุธซึ่งขณะนี้มีเงินทุนประมาณ4ล้านบาทได้ดอกผลมาใช้จ่ายเพียงปีละประมาณ 300,000 บาทซึ่งดอกผลนี้จะลดน้อยลงตามลำดับตามอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงจนเกือบไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆ เด็กเล็กที่เข้ามาอบรม3วันไม่เก็บค่าอาหารวันละ3มื้อเก็บเฉพาะค่าวิทยากรเพียง30บาทเป็นค่าตอบแทนวิทยากรซึ่งมีทั้งฝ่ายสงฆ์และฆราวาสทีมละ 6-10 ท่าน ส่วนเด็กโตเก็บค่าอาหาร50บาทตลอด5วัน และค่าวิทยากร50บาท ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกินมาดร.ตุ๊กต้องบอกบุญขอบารมีของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวสงเคราะห์ข้าวสารเพื่อมาหุงหาให้เด็ก นอกนั้นต้องจัดหาเองทั้งหมด โดยสรุปดร.ตุ๊กต้องใช้ปากอบรมเด็กพร้อมกับบอกบุญไปทั่วตลอดระยะเวลาเกือบ20ปีที่เธอทำโครงการนี้เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมปลูกฝังพุทธศาสนาไว้ในจิตใจตั้งแต่ยังเล็กๆยังเป็นไม้อ่อนไม่รู้จักเรื่องบาปบุญคุณโทษปรับปรุงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นมุ่งมั่นสร้างแต่ความดีโดยเธอปฏิบัติตัวเองให้เป็นแบบอย่างแก่เด็กๆในฐานะที่เป็นแม่พิมพ์ที่มีคุณภาพและมีชีวิตที่ดีงาม ดร.ตุ๊กไม่ได้สบายอย่างที่หลายคนเข้าใจ ภาพลักษณ์ที่เห็นเธอจากภายนอกเธอเป็นผู้ที่นิยมแต่งชุดไทยประณีตงดงามจนเป็นเอกลักษณ์ของเธอ แต่ใครเลยจะรู้ว่าใจของเธอไม่ได้มีความสบายเลยแม้หน้าของเธอจะมีรอยยิ้มแต่สมองของเธอต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลาที่จะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการอบรมเด็กที่เข้ามาปีละ10เดือนทุกสัปดาห์แต่ละรุ่นมีประมาณ380คน รวมแล้วปีละประมาณ 12,000 คนให้ตลอดรอดฝั่งให้ได้ ดร.ตุ๊กต้องรับภาระทุกเรื่องมาในปี2ปีนี้เธอก็หาภาระมาแบกหามเพิ่มเติมอีกด้วยความสงสารและสังเวชเด็กๆที่มาอบรม เธอเห็นสภาพความยากจนของครอบครัวเด็กจากที่บ้านเมืองเศรษฐกิจซบเซาจนแม้ชุดนักเรียนและรองเท้าที่เด็กสวมใส่มาปฏิบัติธรรมก็เก่าจนดูไม่ได้ เธอต้องควักเงินส่วนตัวซึ่งไว้เลี้ยงชีพตัวเองจริงๆกับบอกบุญเพื่อนฝูงหรือคนที่สนิทคุ้นเคยเพื่อหาเงินมาซื้อชุดนักเรียนทั้งชายหญิงในราคาต้นทุนโรงงานมาสำรองไว้ที่วัดและพิจารณานักเรียนที่เข้าโครงการอย่างถี่ถ้วนเพื่อมอบชุดใหม่ให้ทดแทนชุดเดิมที่แทบจะเป็นผ้าขี้ริ้ว เด็กบางคนมีชุดนักเรียนเพียงชุดเดียวจริงๆแถมยังเก่าคร่ำคร่าบางคนตัวแคระแกรนเล็กกว่าอายุก็ยังขอเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆเกินขนาดมากๆเพื่อจะได้ใส่นานๆจนคุณครูที่แจกต้องแอบเช็ดน้ำตา พอเข้าช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาปี2ปีดร.ตุ๊กก็ทำใจไม่ได้ที่เห็นลูกศิษย์ที่ขัดสนหลายคนตัวสั่นสะท้านด้วยความหนาวจึงต้องจัดหาซื้อเสื้อกันหนาวราคาต้นทุนมาไว้แจกให้เพื่อบรรเทาความหนาวด้วย ผมนำเรื่องของดร.ตุ๊กมาเล่าสู่ท่านนี้ก็เพื่อต้องการบอกกับเธอว่าผมขอขอบคุณแทนเด็กๆที่เธอได้อุทิศตัวสงเคราะห์ นี่เป็นเพียงเยาวชนส่วนเดียวของชาติที่เธอได้มีโอกาสช่วยเหลือ ยังมีเยาวชนอีกมากครับที่ต้องการนางฟ้าจากสวรรค์เช่นดร.ตุ๊กมาให้ความช่วยเหลือสร้างทางบุญให้แก่พวกเขาทั้งหลาย จุดประสงค์อีกประการหนึ่งก็คืออยากจะกราบขอความกรุณาจากท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้อ่านหรือฟังบทความนี้ หากท่านเห็นประโยชน์ของโครงการและต้องการสร้างบุญกุศลร่วมกับดร.ตุ๊กและพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อสงเคราะห์เยาวชนผู้เปรียบเสมือนเป็นต้นอ่อนที่กำลังจะเติบโตเป็นต้นกล้าให้เห็นแสงธรรมดังที่ท่านได้เห็นและประจักษ์แก่ท่านเองว่าผลของบุญเป็นอย่างไร ขอท่านได้โปรดสงเคราะห์สละเงินคนละเล็กละน้อยให้ดร.ตุ๊กเธอได้ประคองโครงการของเธอได้ลุล่วงตลอดไปด้วย สงสารเด็กและให้กำลังใจดร.ตุ๊กด้วยเถอะครับชีวิตของเธอก็อุทิศให้เด็กๆอย่างเต็มกำลังอยู่แล้ว เธอคือนางฟ้าจากสวรรค์มาเกิดเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กๆทั้งหลาย ช่วยเธอสักนิดนะครับให้เธอมีกำลังใจทุ่มเทให้กับเด็กเต็มที่ไม่ต้องคอยพะวงถึงเรื่องการหาทุนทรัพย์มาใช้จ่าย เพียงท่านช่วยกันคนละเล็กละน้อยเธอก็ดีใจแล้ว ดร.ตุ๊กไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใดๆจากการอุทิศตัวเสียสละในงานนี้เธอไม่หวังที่จะได้รับการยกย่องเป็นครูดีเด่นเป็นแม่พิมพ์ตัวอย่างเลย เธอเคยพบประสบการณ์ที่ถ้าเป็นคนอื่นที่ใจไม่ได้ครองธรรมคงเจ็บช้ำจนต้องออกมาโวยวายหาความเป็นธรรมแล้วจากการที่เธอรณรงค์หาทุนทรัพย์ให้เด็กอีสานในเขตความดูแลของเธอได้มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวบ้างปีละเล็กละน้อยจากผู้มีจิตศรัทธา ทำร่วมกับเพื่อนๆมาหลายปี หาเงินรวมแล้วได้หลายล้านบาทแต่ก็กลายมาเป็นผลงานรับความดีความชอบตามระบบราชการของผู้อื่น น่าเจ็บช้ำน้ำใจไหมครับ แต่เธอก็ไม่เคยมีปฏิกิริยาใดๆ เด็กๆที่เธอมุ่งหวังให้คลายความขัดสนได้บ้างก็ได้สมดังที่เธอหวังเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับเธอแล้วครับ ดร.ตุ๊กเธอเป็นสาวโสดแต่เธอก็เป็นแม่ของเด็กปีละเป็นหมื่นคน พวกเรามาช่วยเธอให้เป็นแม่ของเยาวชนที่จะช่วยกันสืบทอดพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปจนครบพุทธกาลนะครับ ดร.ตุ๊กไม่ได้ทำเพื่อหาเลี้ยงชีพด้วยเงินที่ได้จากท่านผู้ใจบุญ เธอมีบ้านเล็กๆที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเงินเดือนข้าราชการอยู่ในโคราช เลี้ยงชีวิตด้วยเงินบำนาญเพียงเดือนละ 16,000 บาท เธออาศัยวัดเป็นที่ทำงานเพื่อเอาบุญได้อาศัยข้าววัดกินพร้อมกับเด็ก เธอทำเพราะความรักเด็กอยากเห็นเด็กโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพอยากให้เด็กมีอนาคตที่ดี เธอจึงต้องทำตามที่ใจและสัญญาเดิมที่ติดภพติดชาติมาสั่งให้เธอทำ ท่านที่ประสงค์จะเมตตาสงเคราะห์โลกช่วยดร.ตุ๊กให้ทำงานได้คล่องตัวขึ้นบ้าง ก็ขอความกรุณาสละทรัพย์คนละเล็กละน้อยสงเคราะห์เด็กโดยผ่านเธอ จะเป็นพระคุณยิ่ง ดร.ตุ๊กทำงานในนามของวัดไม่ใช่ของตัวเธอเองการเงินในการบริหารโครงการทุกอย่างมีระบบบัญชีตรวจสอบตามมาตรฐาน ติดต่อกับเธอได้ที่โทรศัพท์ 085 200 9575 และ 086 872 2275 หรือบริจาคเงินเพื่อเสริมทานบารมีของท่านเองโดยโอนเงินเข้าชื่อบัญชีวัดวะภูแก้วเพื่อโครงการอบรมพัฒนาจิตธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนมิตรภาพเลขที่บัญชี 666 238 4294 ขอผลของการทำบุญสงเคราะห์ช่วยเหลือดร.ตุ๊กในครั้งนี้ของท่านจงดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาครับ บทความโดยคุณหลวง เสียงอ่านโดยโจโฉ